อ่ะสวัสดีครับเปาเลชาวเกษตรยุคใหม่นะครับวันนี้ก็จะพามาแนะนำอ่ายังสมาร์ทรุ่นพี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
อ่าซื้อซื้อยังครับไอ
ชื่อกฤษณะ สีหนาทนะครับ เป็นเจ้าของสวนสัมมะปี๋นะครับ
อ่า ซัมมอปีครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวจะให้อ้ายเป็นผ้า ต้มสวนนะครับ หรือว่าเป็นคาเฟ่
โอเค ครับ อยู่นี่จะเป็นสวนแล้วก็เฮ็ดเป็นโซนคาเฟนำ
อ่า เออ
เพื่อให้ลูกค้ามีที่นั่งกินข้าวที่นั่งพักผ่อน
อ่าครับ
แล้วก็ชมบรรยากาศสวนไปด้วยจั่งซี้นะครับ
อ่าแต่ว่าในอนาคตน่าจะเปิดกลางคืนนำ
แม่นครับ
เออเป็นหมูกระทะหมูหยัง
ครับ ครับผม
โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมให้พี่ชายเป็นผ้าต้มนะครับ
เคครับ
อันนี้เป็น ป้ายเขานะครับนะ
อ่า นี่ก็จะเป็น
อ่า นี่ก็
ป้ายสวนนะครับ แล้วก็จะ จะเป็นศูนย์บ่มเพาะนะครับ
ก็จะมี อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ ก็คือ Young Smart Farmer ไอ้ของอำเภอนะครับแล้วก็จะเป็น
อ๋อ อ๋อ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ
อ๋อนี่ครับ
ก็คือ เราเฮ็ดเกษตรเชิงท่องเที่ยวมีทั้งที่กินที่พัก
อ๋อ ครับ
ที่ดูงานด้วย
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนด้วยอย่างนี้นะครับ
อ่า
อยู่ที่ว่า
อันนี้มีหน่วยงานส่งเสริมบ่ครับ
ก็จะมีเหมือนเขาส่งเราเข้าอบรม เราจะได้มีเครือข่ายมีหยังที่ว่า
อืม ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะว่า เราเป็นมนุษย์เงินเดือนอะ เราไม่รู้ว่าเราสิมาเฮ็ดเริ่มต้นจากอิหยังเฮ็ดแบบใดนะ ก็เลย
ครับ
เข้าอบรมไปก็ โอ้ รู้สึกว่าดีเลยมีเครือข่ายที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเยอะ
อืม
คือเราเริ่มจากศูนย์ไง
ครับ ครับ
พอเราเริ่มมาทำเกษตรเราต้องมีเหมือนพี่เลี้ยง
อืมครับ
อันนี้คือโครงการที่ดีเลยคือเรามีพี่เลี้ยงทั้งจังหวัด แล้วก็ เราลามไปถึงทั้งประเทศเลย เราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้หมดเลย
อืม
ก็คือเป็นโครงการที่ดีอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
ผมก็เริ่มจากศูนย์ก็มา มาเรียนรู้การเฮ็ดเกษตรได้เพราะกลุ่มนี้แหละครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อืม
ได้มาเป็นพี่เป็นน้องกัน มันจั่งแบบเดินไปได้นะ
ครับ ครับ
เพราะผมเดินผู้เดียว <laughs> บ่ได้นะ มันต้องมีคนคนคอย support กัน
พวก พวกผมก็ได้เป็น หนึ่งในหันในนิดนึง
แม่นเพราะตอนนี้ก็ เจ้าของเป็นรุ่นพี่แล้ว ก็ถ่ายทอดให้คนอื่นคือกัน
ครับ ครับผม
ก็พยายามเฮ็ดเจ้าของให้มันเป็นทั้งตัวอย่างทั้งต้นแบบ
ครับ
ให้ทั้งเกษตรกรทั่วไปแล้วก็รุ่นน้องที่เขามาอบรมใน Young Smart Farmer
ครับโอ้
ครับผม
ดีครับอ่ะพาชมสวนนี่ครับอันนี้อิหยังเนี่ยจะเฮ็ดอิหยังครับเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ <laughs> มันจะเป็นธีมมันเนาะ เหมือน
อ่า
มันจะเข้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
อ่า คริสต์มาส
ครับ ก็เลยจะแต่งโซนนี้ทางเขาเป็นต้นคริสต์มาส
อ๋อ อ๋อ ครับ
แต่ว่าเป็นสไตล์พื้นบ้านแน่ครับ
ครับ
ใช้วัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น
อ๋อโอเคครับ
มาเฮ็ดแล้วก็ค่อยติดไฟติดหยังเข้าไปนะครับ
อืมครับ
นี่ก็เพิ่งเริ่มเมื่อวานยังบ่ได้แล้วนะครับ
เอาเอาไปเป็นตามฤดูกาลนะครับเนาะลอยกระทงเนาะก็เป็นอีก
แม่นครับ ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นหลังเก่านะครับเนาะ
ครับ แรกเริ่มเดิมทีก็จะเฮ็ดตรงนี้จะเป็นคาเฟครับ
อ๋อคาเฟ่
แม่นจะ ผมไปเรียนรู้การสร้างบ้านดินมา
อ๋อครับ
ก็เลยบ่รู้ว่าสิเอามาต่อยอดจั่งใดก็เฮ็ดเทิงบ้านพักเจ้าของแล้วก็
อืม
หันมาเฮ็ดคาเฟ
ครับ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นหลังเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดู
หลังเดิมตัวนี้ทั้งหมดงบประมาณหลายปานใดครับ
อันนี้หลังนี้เบิดเจ็ดหมื่นครับ
ทั้งรวมค่า เจ็ดหมื่นนี่คือ
โครงหลังคา
หมดทุกอย่างกับค่าดินค่าหยัง
แม่นครับ
โอ้ได้จ้างคนซอยบ่ครับจ้างคนจักคนประมาณจักคน
ไอ้เฮ็ดเองซะส่วนใหญ่ มีหลังคาล่ะที่ผมมุงเองบ่เป็นก็เลยได้จ้างช่างมาเฮ็ดครับ
อ๋อ โอ้หลังคาเราจะเป็นโครงเหล็กเนาะ
แม่นครับ
อ๋อครับ
อ่า มันจะไปแพงกับหลังคาแต่ถ้าผู้ใดมีวัสดุอุปกรณ์อยู่แล้ว
อืม ครับ
บ้านดินจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ คือมันถูกแล้วมันอยู่ได้จริงนะครับ
มันเย็นนำครับมันเย็นนะเออมันเย็น
มันเย็นครับเพราะว่าพื้นผนังเราหนา
เออ
ยี่สิบห้าเซนนะ อ่า มันก็เลยเฮ็ดให้แบบทนขึ้น
โอ้โฮ เออ
แล้วก็อุณหภูมิด้านในก็จะเย็น มันก็เลยมัก
อืมแต่ว่าเราเราก็สามารถทาสีได้เหมือนปูนธรรมดาแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ
สามารถเฮ็ดให้คือบ้านปูนปกติได้เลย อ่า
อ๋อครับ
คือแบบ มันแยกไม่ออกเลย
เอาเวลาน้ำฝนน้ำหยังสาดมาก็บ่บ่ชะล้างแม่นบ่ครับคือว่า
ตา ก็ บ่บ่ครับ
โอเค
จะมีผลบ้างประมาณสามปี เราก็อยากเฮ็ดสีใหม่หรือฉาบใหม่ก็ได้จั่งซี้นะครับแต่พูดถึงถ้าคนที่เขาจะทนเฮ็ดดีดีก็คือโครงสร้างหลังคาของบ้านดิน
อ๋อ อ๋อครับๆ อืม
จะเป็นจั่ว มันจะเหมาะที่สุดกับบ้านดิน
อ๋อ
ฝนจะบ่สาด
จะบ่ให้มันสาดเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่สิเฮ็ด modern modern นี่ก็สิสาดแหน่
ก็คือเฮ็ดจั่งใด ก็ได้ให้ แม่น โมเดิร์นนี่ก็คือสองสามปีเราก็ซ่อมจั่งซี้นะครับ
<chuckles> อ๋อครับ เอาให้ พาพาไปเบิ่งผนังหน่อยครับเป็นจั่งใด
ครับ ตัวนี้ก็คือเราทาสีไว้
รอบๆ
บางคนเพิ่นบ่รู้นะครับว่าเป็นบ้านดิน
อืม
ด้าน
อ้าวมันก็คือบ้านปูนเนาะครับเนาะผมก็สังเกตเบิ่งผมก็อ้าวเป็นคือปูนนี่
แม่น อ่า ด้านข้างผมก็เลยจะเปลือยไว้ให้ลูกค้าเบิ่ง
อืม
ว่าเนี่ยมันเป็นบ้านดินจริงๆนะ
โอ้โฮมีแกลบ
ก็คือจะมีส่วนผสมของดินแกลบแล้วก็น้ำแค่สามอย่าง
อา อ๋อ
ตัวเชื่อมก็เป็นดินแกลบน้ำเหมือนเดิม
อ๋อจะ น่าจะเป็นดินดากเนาะครับอ๋อเป็นเป็นดินดินโพน
เป็นดินโพนครับ แม่นดิน
แต่ว่าใช้เราใช้ดินดากได้บ่
ดินดาก
ดินเหนียวนี่
บ่แนะนำครับ เพราะว่าลักษณะของดินมันบ่คือกัน
อ๋อครับ
ถ้าเป็นดินดากนี่การแห้งมันจะแตก
อ๋อแม่นๆๆครับแม่นๆ
แม่น มันบ่เหมาะกับการเอามาเฮ็ดไอ้บ้าน
ถ้านวดบ่ได้นะต้องดินดากอะต้องนวดแบบละเอียดเลย
แม่น อันนี้คือดินโพน หรือหาดินโพนบ่ได้คือดินหน้าสอง
อืม
ดินหน้าสองก็คือขุดลงไปลึกจากพื้นดินประมาณเมตรห้าสิบ
อืม
ลักษณะดินบ้านเราภาคอีสานจะเป็นดินหน้าสองที่เป็นดินมันปู
ครับ
สีเหลืองเหลืองแหน่ อันนั้นน่ะเอามาเฮ็ดได้ครับ
ครับโอ้ตัวนั้นก็เฮ็ดได้
แม่น บ่จำเป็นต้องหาดินโพน
อ๋อ
ผมหาดินโพนนี่เพื่อหยัง
อ๋อ
เพราะว่าลักษณะพิเศษของของดินโพนมันจะมี
อ๋อก็ก็จะมีแต่ดินกับแกลบแม่นบ่ครับกับน้ำ
แม่นน้ำลายปลวก มันจะเหมือนเป็นกาวเชื่อมให้แบบดีเลย
อ๋อ
ทำ
แข็งแข็งโป๊กเลย
เนี่ย แม่นครับ
โอ้
แล้วบ้านดินคุณคุณสมบัติที่ดีก็คือแบบมันเย็น
อืม
สองเราบ่ได้ใช้เสาในการก่อสร้าง
ครับ
มันจะ
โอ้บ่บ่มีอีหลีเด้อครับนะ
แม่น มันจะก่อแบ
อะฮะบ่มีเลย
บวนกันทั้งหลัง
อืม
เพราะฉะนั้น ความแข็งแรงความมั่นคงมันมันจะเยอะ
ครับ
บ่คือบ้านบ้านปูนแม่นบ่เราจะก่อไปชนเสาแล้วมันจะมีรอยร้าว
อ๋อครับ
ตัวนี้คือแบบทั้งหลังเลยมันเชื่อมกันทั้งหลัง
อ๋อ
ถ้าพังก็คือพังไปทั้งหลังเลย
แม่น อ่า แบบ ถ้าน้ำฉาบเลยครับ เขาเอา เอาดินบ่
ฉาบนี่ก็อันเดิมเลยดินแกบน้ำเหมือนกัน
อ๋อ นี่ฉาบ
อ่า
เหมือนปูนเลยนะครับ ผมว่าเนี่ย
ใช่
เหมือนปูนเลย
แต่ว่าถ้าจะจะลงสีตัวนี้
อืม
ผมจะใส่ไอ้ปูนขาวลงรอบที่สอง
อ๋อ
ผสมกับแป้งเปียกแล้วก็ดินทราย
อ๋อครับ
อ่าเพื่อเก็บเก็บเนียนเพราะว่าเนี่ยถ้าแนมน่ะถ้าเฉพาะดินกับแกบมันจะเป็นขุยๆอ่าเวลาเราจะเก็บผนังเรียบเราก็จะใส่ดินที่มาร่อน
อ้าว แม่น ๆ ครับ อ๋อ ครับ
เหมือนเราฉาบบ้านปกติบ้านปูนก็คือร่อนดินทรายบ้านเรานี่แหละ
อืม แต่ว่าเราก็ประหยัดงบประมาณไปหลายเนาะ
แม่น
หลายอีหลีเดะ
โอ้ยเฮ็ดอยู่เอง
เราจะเสียแค่
แม่นถ้ามีโครงหลังคาหรือมีหยังอยู่แล้วนี่แทบจะบ่ได้เสียหยังเลย
เออนี่ อ๋อ
ก็คือ
ดินก็ดินเราเองเนาะ
แม่นครับ
อ๋อ
ทุกอย่างโละเฮ็ดเองเบิดไผสิคิดว่าเฮ็ดบ้านที่ทุกมื้อนี้งบประมาณหลักแสนหลักล้านแต่เราเฮ็ดได้ในหลักหมื่น
อืม ครับ
มันก็อยู่ได้คือกัน
ครับ โอ้โฮ
<laughs> แล้วแยกบ่ออกนำว่า
เจ๋งแรง
เนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งนี่แฮ่งแบบ
ค ครับ ๆ ๆ ๆ โอ้
เนี่ย
นี่ครับโอ้บรรยากาศครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น
เว้ย
รีโนเวต
สไตล์เป็น
นะอันนี้ก็จะรีโนเวตบ้านดิน
นี่
ให้มาเป็นแบบสไตล์มินิมอลครับก็คือ
อ๋อสวยครับ สวย
มันไม่สามารถแยกได้เลยว่ามันคือดิน
ครับ
หรือปูนอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเฮ็ดให้เขากับ
มองผ่านๆนี่ก็คือปูน
อ่า <laughs> แม่น
<laughs> เป็นปูน พอเราก็สิมาใส่ ป ประยุกต์ขึ้นมาเป็น
แม่นครับเฮ็ดจั่งใดให้มัน
เป็นหน้าต่าง เป็นอลูมิเนียม เป็นหยังผสมเนาะครับเนาะ
แม่น เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันแบบเข้ากับยุคกับสมัยก็ได้
อ๋อครับ
เราสามารถดัดแปลงบ้านดินบ่จำเป็นต้องเฮ็ดเป็นดินเหมือน
อืม
โทนดินสีดินจั่งซี้นะครับ
โอ้ แม่นครับ
อ่าบางคนมักมักสไตล์บ้านปกติปัจจุบันเหมือนทั่วไปเขาเฮ็ดเราก็สามารถเอาดินมาเฮ็ดได้คือกัน
แม่น ครับ
ครับ
โอ้ เจ๋งครับ เจ๋ง
ทุกอย่างก็แบบ
สวยครับสวย เออ บรรยากาศ
ส่วนบรรยากาศในร้านก็จะประมาณ
โอ้โฮ สุดยอดอะครับ
มันตัวนี้ก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
แม่นครับก็คือถ้าจ้างเขาก็หลักแสน
อ๋อ
อันนี้ก็เฮ็ดเบิดสองพันกว่าบาท
ฮะ เดี๋ยว
ซื้อแค่ปูน
เขาขึ้นโครงจั่งใดครับนี่
อันนี้จะเป็นวงบ่อซีเมนต์ที่ใช้ปลูกไอ้บักนาวเพราะว่าบักนาวมันแก่แล้วก็ตัดต้นทิ้ง
อ๋อ โอ้ เขาเอาวง วงวอมาวาง
แม่น
แต่ละมุม
ถ้าเราจะขึ้นรูปแบบใดเราก็วางเลย
โอ
แต่ละชั้นมันก็จะมีคนละสเต็ปกัน
้ เอาทั้งเบิดเราใช้แบบลงท่อบักนาวเก่าแม่นบ่
แม่น
เออ
อันนั้นก็ไอ้
แต่เราซื้อแต่แค่ปูนมาเสริมแม่นบ่
แม่น
อ๋อ มันก็เลยประหยัดต้นทุนตัวนั้นมา
ซื้อปูนแล้วก็หาเก็บหินนำข้างถนนมา
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหินลูกรัง
โอ้
เราก็เก็บเก็บมาแล้วก็มามาก่อขึ้นอันนี้ก็ใช้เวลาอยู่สองอาทิตย์ในการเฮ็ดน้ำตกตัวนี้
แต่มีปลานะครับปลาโอ้โหปลาคาร์ฟ
อ่าอันนี้ก็คือแบบอิงธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเพราะว่าพื้นที่ไหนที่มีน้ำอะมันจะเย็นนะ
อืมเย็นอีหลีเย็นอีหลี
ใช่
เย็นสบาย
ใช่ครับงั้น
อืม
เอาธรรมชาติมาใกล้คนให้ได้มากที่สุด
ครับ
คนจะได้บ่ต้องไปไปไกลหรือไปยังเนี่ยเหมือนระบบน้ำก็เป็นโซลาร์เซลล์เมื่อกี้จะค่อย <laughs> เพราะว่าแดดบดตอนนี้ก็แห้งขึ้นเพราะว่าแดดออก
อืม อ่าโอ้ต้นไม้ทุกต้นนี่คือปลูกเองกันบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
ทั้งเบิดนี่ก็เพาะเลี้ยงเองเฮาเฮาบ่ได้รวยคือคนอื่นไงเฮาจะซื้อแบบต้นน้อยๆมา
อืมครับ
แล้วเฮาก็มาเพาะเลี้ยงเอาขยายเอาเอง
ครับ
อ่าเมื่อกี้นี้เฮาก็อยู่ที่การจัดวางอะบัดนี้เฮาก็วางแบบ
อืมครับ
สองสองเดือนน่ะในการทุกอย่างแล้วก็ปลูกทุกอย่างลงไป
โอ้ตัวนี้นะครับ
อ่าตัวนี้ก็
เขาเอิ้นเขาเอิ้นหนวดฤาษีบ่ครับ
อันนี้ก็เป็นหัวฤาษีอะ
โอ้
ก็จะเป็นไฮไลท์เลย <laughs> คนจะมักนั่งโซนนี้ที่สุดเลย
เออ มันจะมีเสียงน้ำตกแต่ก็จะเออ
แม่นครับ
บรรยากาศ
ช่วงไอ้แล้งๆก็มีแมงนั่นแมงนี่ฮ้องจังซี้นะครับ
อืม อ๋อครับ
หิ่งห้อยก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในพื้นที่เพราะว่าเรามีน้ำมีหยังอยู่
อืม
บรรยากาศนี่คือแบบกลางคืนนี่แบบมันดีมาก
ครับ
<laughs> คือพื้นที่เล็กๆแต่เราสามารถจัดให้แบบ
บ่เล็กนะครับยี่สิบกว่าไร่ <laughs> บ่เล็กนะแต่ว่าเราเฮ็ดเฉพาะเฉพาะนี่ประมาณตกประมาณจักไร่ครับ
แม่น เฉพาะไอ้โซนคาเฟนี่รวมสระก็จะประมาณสองไร่กว่าๆอืม
ครับ โอ้สองไร่ ตรงนั้นก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งนะครับเนาะ
แม่นครับนี่ก็จะ
อ่า เดี๋ยวพี่เราจะพาไปเบิ่งเอียงอีกแปลงผักบ่ครับ
พ่นโอ้แปลงผักต้องไปข้างหลัง <laughs> อ่าอันนี้คือจำกัดพื้นที่ให้ลูกค้าอยู่
อ๋อครับครับครับ อ๋อ
อยู่ในคาเฟ่ก็จะมีตรงนี้แม่นครับ
ให้เป็นโซนคาเฟ่ แต่ว่าอนาคตนะครับเด้อก็จะมี <laughs> กลางคืนเนี่ยมีแอลกอฮอล์เนี่ย
แม่น
เออมาลง